สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับวันพีชและสาวกวันพีชทุกท่านนะฮะ พบกับพวกเรา AllB Channel และผมเดโม วันพีซทอล์กในตอนนี้มีอะไรให้ talk กันบ้างไปชมกันเลยฮะ เรื่องสำคัญนะครับที่น่าจะเป็นประเด็นในตอนนี้นะครับที่เราจะหยิบยกมา เรื่องแรกครับคงหนีไม่พ้นเหตุการณ์ภายในโดมห้องแสดงดนตรีนะครับที่เหล่าซามูไรและลูกน้องของไคโดนะครับติดไวรัสอสูรน้ำแข็งของควีน นะที่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพลังเพลิงของมัลโก้นะครับเริ่มจะค่อยๆหายไปแล้วนะอาจจะสืบเนื่องจากความเหนื่อยล้านะครับของมัลโก้ในตอนนี้หรือระยะเวลาการใช้งานของพลังนะครับที่อาจจะใช้มานานแล้ว ซึ่งนอกจากคนที่ติดไวรัสอยู่ตอนนี้เองก็ยังเผยให้เห็นนะครับร่างอันบึกบึนใหญ่โตนะครับของปู่เฮียวเฮียวโกโร่ของเรานะครับซึ่งปู่เองก็ได้อธิบายว่าจากการที่ตัวเองติดไวรัสอสูรน้ำแข็งนะมันทำให้ไวรัสตัวนี้ครับได้ดึงพลังศักยภาพที่มีทั้งหมดออกมาจากตอนก่อนที่ได้มีการอธิบายไว้นะฮะว่าถ้าเกิดใครติดไวรัสอสูรน้ำแข็งนะครับจะโดนสูบพลังทั้งหมดนะฮะเอาพลังออกมาใช้แล้วก็หมดแรงตายไปซึ่งด้วยคุณสมบัตินี้ของไวรัสนะครับทำให้ตัวไวรัสเนี่ยดึงพลังของปู่เฮียวออกมาใช้อย่างเต็มที่นะครับซึ่งอย่างที่เราเห็นกันไปนะฮะลำพังเนี่ยปู่เฮียวตอนตัวเล็กๆนี่ก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วการโดนไวรัสดึงพลังออกมาแบบนี้นะฮะก็น่าจะเป็นบั้นปลายสุดท้ายของปู่เฮียวแล้วนะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ปูมาแบบเออชงมาอย่างชัดเจนอะนะว่าแบบปู่เฮียวอาจจะต้องตายไม่ด้วยเหตุการณ์ใดก็เหตุการณ์หนึ่ง นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าอาจจะเป็นวาระสุดท้ายของปู่เฮียว ก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าปู่เฮียวก็ได้สั่งเสียทุกอย่างแล้วก็ใช้พละกำลังที่เหลือนะครับไปจนจะหมดสิ้นแล้วถ้าจะมาหวังพึ่งให้มัลโก้เนี่ยมาช่วยหยุดพลังของไวรัสเอาไว้นะฮะหรือหวังพึ่งให้ชอปเปอร์ทำยารักษาได้เสร็จทันท่วงทีเนี่ยก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับคิดว่าปู่เฮียวก็คงตายไปก่อนแล้วนะยังไงก็ไว้อาลัยปู่เฮียวไว้อย่างล่วงหน้าเลยในตอนนี้นะครับ เรื่องถัดมาครับคือเรื่องที่เป็นประเด็นหลักในตอนนี้เลยนะฮะนั่นก็คือการซื้อเวลาของมัลโก้และสองลูกสมุนของไคโดนั่นก็คือคิงกับควีนนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นสองตัวท็อปที่สุดที่ไคโดเนี่ยมีนะครับที่เป็นลูกน้องเลยก็ว่าได้นะซึ่งมัลโก้ในตอนนี้ก็ได้โชว์พลังนะฮะขัดขวางยื้อยุดฉุดกระชากสองตัวนี้ไว้ไม่ให้มันออกไปไหนให้มันเสียเวลากับมัลโก้อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่สถานการณ์ตรงอื่นๆนะฮะจะได้สะดวกมากขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่ามัลโก้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งสเกลพลังของคิงและควีนเนี่ยก็ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับจากค่าหัวที่แบบเกินหลักพันล้านอ่ะเรียกได้ว่าพลังมัลโก้นี่โคตรโกง นะครับโดนคิงตัดปีกก็ไม่เป็นไร นะแถมยังควบคุมไฟของตัวเองไปใช้ในการโจมตีได้อีกผมคิดว่ามัลโก้เนี่ยเป็นหนึ่งคนนะเอาจริงๆที่ความสามารถเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับจักรพรรดิคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งนอกจากสี่จักรพรรดินะฮะก็คงมีมัลโก้นี่แหละที่ความสามารถแบบใกล้เคียงความเป็นจักรพรรดิอีกคนหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดมัลโก้ยังมีลูกน้องนะฮะแล้วก็ยังออกเรือเป็นโจรสลัดอยู่เนี่ยก็ไม่แน่นะครับว่ามัลโก้นี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในจักรพรรดิก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพลังเนี่ยโคตรโหดนะครับโหดมากๆแต่จากตอนนี้เองนะครับด้วยการต่อสู้อย่างแบบต่อเนื่องยาวนานมัลโก้เองก็ออกอาการเหนื่อยขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งอาการเหนื่อยนี้เองนะฮะก็อาจจะส่งผลให้ไฟนะครับที่มัลโก้ช่วยหยุดชะลอไวรัสส่วนนั้นเนี่ยอ่อนแรงลงก็เป็นได้นะครับอย่างที่พูดไปซึ่งการต่อสู้แบบไม่พักของมัลโก้แบบนี้นะครับทำให้ตัวมัลโก้เองไม่มีโอกาสได้ regen เลือดของตัวเองเลยนะเพราะว่าสู้แบบไม่พักเลยต่อให้เป็นฟีนิกซ์แต่ regen ตัวเองไม่ได้นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามัลโก้เองจะหยุดคิงและควีนไปได้อีกนานแค่ไหน นะครับและหนำซ้ำในตอนนี้ก็ยังมีเปลอสเปโลที่เอาชนะฝั่งแครอทมาได้อีกด้วยถ้าเกิดมัลโก้ชนะคิงกับควีนนะครับสมมุติถ้าเกิดชนะนะไอเปลอสเปโลนี้อาจจะมาเสียบจู่โจมมัลโก้ตอนที่มัลโก้อ่อนแอก็เป็นได้นะครับแต่คิดว่ามันอาจจะดูทรงก่อนนะยังไม่ได้เข้ามาบุกแต่อย่างใดอาจจะดูทรงไปก่อนว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง นะครับและมัลโก้จะหมดแรงเมื่อไหร่นะอันนี้ก็ต้องมารอติดตามชมกันส่วนเรื่องของเปลอสเปโลนะครับการที่เปลอสเปโลเนี่ยชนะแครอทแล้วก็เผ่ามิงมาได้นะน่าจะเป็นเพราะว่าในตอนนี้เองก็เผยให้เห็นท้องฟ้านะครับมีเมฆปกคลุมอาจจะทำให้ร่างซูลองของทั้งสองคนเนี่ยหมดลงนะครับเพราะว่าก้อนเมฆเนี่ยไปบดบังดวงจันทร์นั่นเองถือว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่แบบเออมีหลายอารมณ์นะมีหลากหลายอารมณ์ตัดไปตัดมาอย่างรวดเร็วแต่หลักๆก็คือการโชว์ความเทพของมัลโก้คือแบบมันเก่งมากๆนะครับเป็นตัวละครที่แบบเก่งโคตรๆโหดมากๆนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยื้อได้อีกนานแค่ไหนนะครับมัลโก้เองก็ เริ่มเหงื่อตกกันแล้วนะเริ่มมีบาดแผลนะครับเริ่มหอบแฮกๆกันแล้ว เราก็ต้องมารอติดตามชมกันว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหก ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยหรือถ้าอยากพูดคุยกับเรานะครับเชิญได้ที่เพจ AllB Channel และกลุ่ม One Piece Talk Thailand นะครับถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมแชร์ให้กันด้วยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า AllB สวัสดีครับ